สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เด็กๆผมมาครับ นะครับเป็น Survival Let's Play กันอีกครั้งนะครับผม หลังจากที่พาเทียนะครับผมที่กำลังหาเหล็กอยู่นะครับผมก็ได้เดินทางออกมาจากจุดนะครับผมก็ได้เจอวัวมากมายนะครับก็เลยแข่งการคิวก็เอาหนังนะครับผมมาทำชุดเกราะนะครับ โอ้ย ซึ่งเราก็เดินทาง ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร ตก falling damage เลยวันนี้ ตกครับมาไม่ได้ครับก็ต้องขนครับ เอา แป๊บนึงฮะตอนนั้นตอนที่ผมมาเล่นตอนนั้นรู้สึกจะเจอ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี แต่ไม่รู้อยู่ไหน ตอนนี้นะครับผมก็ได้มีบั๊ก ก็คือบั๊กพวกเสียงบล็อกนะครับผม เฮ้ยวัวไม่ได้ครับเราต้องไปคิวครับเอาหนักแหละโอ้ยอีกแล้ว ข้าจะจัดการคิวแกนะบัวน้อย ติดก็ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมหนังล่ะ ได้ปะ โอเคนะได้ ถ้าเป็นเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยจริงๆอือโอ๊ยไม่โดนดูนะวะ You spin me right round หาไม่เจอว่ะแคบ โอเคแป๊บนึงผมขอทำกล่อง แป๊บนึงนะ อืม โอเคครับผมเดี๋ยวขอตัดคลิปไปก่อนนะครับ โอเคครับ โอเคนะผมหลังจากที่หามานานแล้วครับกลับพบว่ามันอยู่ตรงนู้นครับ นั่นครับ นั่นคือหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับผมที่ผมหมายถึงแต่ผมว่ามันจะมีไอ้นี่ป่ะ ไอ้บ้านที่มันมีกล่อง ถ้ามีกล่องจะได้ไปนั่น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 ใช่ป่ะใช่ป่ะ คิดถูกป่ะเยี่ยมเยี่ยมครับ โอ้ my god สวัสดีครับ เอ็น พี ซี ใช้อันนี้เป็นลาวาก่อน ว่ามีการเผาให้เราด้วยไม่รู้ ยัดเค เว้ย โอ้โอ้โห ของที่กูได้มาแกมันคุ้มค่าไหมไอ้เหี้ย โอเคก็ทำให้เสริมความหล่ออ้ายแหลกสัตว์โอ้ยโอ้ยเออแหลกครับ ก็ต้องขออภัย กับ คำหยาบของผม นะครับ ผมอุ้ยขอแป๊บหน่อยนะจ๊ะ อ๋อ เออแหลกแป๊บ ถ้าได้ยินเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านี่ก็ต้องขออภัยจริงนะครับ ฝนตกอยู่ครับโอ้ใช่บ้านหลังนี้นี่แหละครับ เหมาะกับเราเลยคลิปเอาแมน เอ็น พี ซี เยี่ยมบ้านหลังนี้เหมาะกับเราจริงๆเลย ขั้นแรกครับต้องวางโต๊ะครับ เอาออกมา ไม่ได้วางตรงนั้น โอเค ทำการครับ อยู่ไหนวะ ว้าอยู่ไหนวะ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  วืด เออนี่ไง นะครับปึ๊บโอเค ก็ครับต่อมาหนึ่งครับ ครับ pickaxe โอเค นะครับผม ก็ คลิปนี้เอาไปกี่นาทีครับไม่รู้ครับ แป๊บนึงเราต้องปัก torch เพิ่มนะครับผม ป้องกันการเกิดของพวก monster นะครับปึ๊บ จิมบิกีกีจิมบอมบดา ดีดาปูดาบมันดาดีดีดาดาบา ดาบหินแล้วก็ใกล้พังแล้วครับ อืมอืมอืม บ้านนี้คนเยอะดีนะครับ เอามาน้ำเอาน้ำในตรงนี้ใช่ปะจ่อไปก็ลาวาครับ อืมอืมข้าวก็ใช่ด้วยตรงนี้เปิดไปยังวะ รู้สึกน่าจะเปิดไปแล้วปะ ปะ อ่าจริงด้วย ขอโดได้ไหม ได้โอเค โดหน่อยนะจ๊ะโอ้ โอ้โห pickaxe กูพังแล้ว สัตว์เอ้ยได้มาทั้งสองตอนเลยท่านผู้ชม วี แวววี อ๋อไม่การ เราต้องเผาเนื้อนะครับผม หนูกลับมาแล้ว จึ๊บจึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ต่อไปเอาไปเผาครับ โอเคนะครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ใครชอบกดไลค์ครับผมมากกดซับครับสวัสดีครับแน่นอนครับขอบคุณมากๆครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ